บายดีและสวัสดีเด,ด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สกูสุคนบวชอยู่ในรัตงประเทศก็ยินดีต้อนรับข้าูซ่ซองมาลายพาลุยคือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี่มาลายได้มาเข้ามาบัดมหาโชคพี่น้องอามาทำบุญพี่น้องอาพาครอบครัวามาทำบุญนะเนาะคนกำลังเข้าไปทางเข้าไปไหว้พี่น้องเลยไปเดี๋ยวเราไปเบิง่งไปชมน้ำกันเลยเนาะ พี่น้องเลยทางเข้าไปบ่ายพระบ่ายมาหลายคนอยู่มานนี่พี่น้องเลยนนบรรยากาศรอบ ได้พี่น้องฮ <c oughs> ะเนาะพี่น้องมันอนี้กะพาเมียมาทําบุญพี่น้องเลยมันอนี้กะสบายดีเดอ้อสบายดีพาเมียพาหลานพาลูกมาทําบุญพี่น้องเลยมันอนี้กะปีหนึ่งมีเธอหนึงกลัวสิได้พาลูกพาเมียมากะเบี่ยงงานแต่ละเพื่อสิได้มาพี่น้องเลยมีโอกาสกะพา ครอบครัวมาทำบุญพี่น้องเลยนานๆทีอันน,นี้เข้าไปพี่แต่ว่าพี่ไปพี่ก่อนบอ่โๆเคเห็นมาคนจัดมากันทีกันทีเลย คนมาไลายพี่น้องเลยทำบุญมาเนี่ถือว่าไลายอพอสมควรเนาะโอ้สบายดีเด้อหน่อยมาทำบุญเนาะปีใหม่หน่อยมาขอเลขมาขอเลขบอหน่อยขอให้เฮงเฮงปังปังเด้อหน,น่อยอ้เออหน่อยมาไล่พาลุย Rồi. TikTok khơi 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 hiện như bò. Xong YouTube. Mùa mi. <laughs> YouTube. Rồi. Rồi rồi. Rồi. quân cái thứ ba lái thế nào người vì mày nó mà thăm bốn cần Bye bye, bye. พแม่พี่นอ้องยางเบิงรอบๆก่อนพี่นองง้องเลย่ายนี่ชำไรเนาะพี่น้องโอ้ยเนาะหลงังมัดนี่เพื่อนหาจีช่างได้ประมาณเกือบเกือบสองปีพี่น้องเลย ไม่เลยยังได้ยังขอพรอนนยังกระโคบันี้ไปน้อนเลย,ยไปเนะขาเขาไปวไหวนะเขาไป่ไหวยังไนถึงเขาไปวไหวเนาะ เออขอพรเน,นี่ยมันดีดีสีใหม่แล้วกาบกาบสามเถ้อกาบลงเออเ่ินยังบออเป็นเคยพี่น้องเลยเนี่ยอะไรบอ ตัวนี้ขอกอดบ่ตัวอืมเอาสีขาวกอนสีขาวกอนบอโอตามตามสีบอตามเป็นจันอันนี้จูบบอเลยไปวเดยัต

กอดบัดมาหาโชคกันกันเอาบุญร่วมกันเด้อพี่น้องเด้อะดีไหมมาฮอดแล้วเนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะและครอบครัวไปให้ถึงถึงว้าจะจะกูถ้า

เไปใบอีกมองหนึ่งอีกต่ออีกเนาะนะมีอยู่สามจุดพี่น้องที่เอาายไปต่อกันข้างหน้าอีกพี่น้อง คนก็ถือว่าราังไลข้ามาลาลพี่น้องเ้ยมื่อนี้ปีใหม่เพิ่นก็มาทำบุญกันลยลนะพาครอบครัวมาจุดที่ซองพี่น้องเ้ยขอฟ้อนจาก nhìn nhận nó nào này Nền là đi nào này mình nhìn Đi Chỉ sao Chỉ này

bà, con, ờ con mua nữa, một, một, một số vạn cân hả? ơ, Thank you. สามต่อพี่น้องออกไปขอพรปูเแบบสสุวรรณแล้วกลับไปขอพรหลวงปูเญ็นยัต่อบอ่พอแดดแห้งพี่น้องเลยมื่อนี้แสบปัสตาเหลื่อม ตาขอพรขอโซนำพระผุดทะมะหาโซเป็นยังไงสี่เพ่นเนาะเอากำลังขีล่ลอดอมมงดวงอู้ ngâm, đúng, cái năng, oh, người ngâm, cái kiểu ngam ngam cái nhà này, cái nhà này, phần ba, học bay nè con, cái này. นะพี่น้องหลังจากที่บายนี้เสร็จแล้วเราก็ไปขอพรขอให้ทั้งครูอาจารย์เพิ่นผูกแขนให้น้ำพี่น้องเลยขอพรไปบัดนี้พี่น้องเ้าไปขอพรน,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 น้ำ ผูพญานาเพิ่นเนาะพื่อนขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆังำดำเรวยๆน้ำกันเบิดสุขภูสุขคนเนาะโว่ายสิเป็นเอฟซีหรือผู้ใหญ่ใจดีและพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมทางส่องบ่อไรในตอนนี้กับขอให้เฮงๆปังๆนงำดำเรวยๆเบิดสุขคนเนาะปีใหม่ มาฮอดแล้ว็อห้มีแต่อายุมันคอนยืนเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้ให้มีแล้วบบดน,นี้พี่น้องเลยปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นดังปรารถนาเนาะบบดน,นี้พี่น้องเลยอ่าีใหม่มาฮอดแล้วก็เฮงๆปังๆล,ลำลำเลยด้วยและที่สำคัญคือสุขภาพทางกายเฮาเนี้แหละเนาะพี่นอ้องขอให้ยู่ดีมีแหง้งนะ เนาะพี่เนาะขอพรนำหลวงปูป่พญานาคนำกัน,น,น,นเนาะพี่น้องอธิษฐานเนาะเด้อพี่น้องเด้อเอฟซีทานใดที่บ่ได้มาหรือว่าผู้ใหญ่ทางใดที่บ่มาหอดมาถึงกะขอพรนำกันเนาะพี่น้องมาว่าจะถึงแล้วทางมะไรกะทางเมียเขา Vậy khó phon con Nào người Nào nào à, 三本。 มากราบไหมากราบไหมกราบม,มาไหว้าชามกันที่ทานเอาเนี่ยมันดีดี เบิดมีสี่บอกคือเพิ่นบอกว่ามีแต่สามเดืองเพิ่นเพื่อนอยู่หันแต่ว่าเดืองไปไปหันก็ได้ไปไปดี้องมีน้ำตกมีอย่างน้ำพีดังเลยบัดมาโศ ที่ท่านใดยังบอกท่านเคยมาเดินทางมาเส้นทางเล้เก้าพี่น้องเลยตั้งอยู่เลยหลงเห็นขึ้นมาหน่อยนึงพี่น้องเลยบัตรมาโชกไอ่ซีท่านใดอยากมากับมาบ่ายขอพรกะเดินทางมาได้เด้อพี่น้องเด้อขอพรน,นำหลงปู่พญานาคเนาะแ้วกะ đường phù, vệ xuân, lại nông nhưng mà là thân này, họp vô phía nào này, Cảm a, gạ, có con, nhị con, này. โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้มาไลค์กันชได้ขอจบคลิปไปเพียงสทานี้เดอ้อพี่น้องเดอ้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์กสกูสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจทั้งซองมาลายพาลุยเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี